เอาจังหวะตี ตี ป่าตีเข่าขวาเข้าไปครับโยกนะครับตอนนี้เติมเกมลุกเข้าไปโอ้โห เข่าดอกนี้ครับเริ่มสนุกแล้ว
อะไรก็เป็นไปได้หมดนะครับ เริ่มเร็วเริ่มแล้ว โอ้โหตะวันตีซ้ายตีซ้ายแข้งซ้ายฮุกซ้ายงัดศอกขวา ครับใกล้ชิดชิดหน่อย ตื้อเท่านั้นจะครองโลกครับ เดินชนเดินอัดเข้าไปครับทางด้านของมงคลแก้ว ซ้ายเด่นพยัคฆ์หยุดนี่เป็นเรื่องครับถ้าหยุดนี่เป็นเรื่องแน่
มาโดนซ้ายตัวแข็งเหมือนกันเอา เติมเกมลุกเข้าไปครับเรียกว่าหายใจแบบลดต้นคอเข้าไปเลยมาอยู่วงนอกนะครับเข้ารัศมีแข้งซ้ายครับ โอ้เด็กคนนี้ครับแม่กล้าสาดครับจังหวะโยกไปโยกมาครับ จอนบังไว้ บังให้อยู่โอ้โห เอาเข้าไปบุกเข้าไปดีครับเตะขวา สาดเข้าไปครับตอนนี้ จอน มงคลแก้วเติมเกมลุกเข้าไปแข้งขวา
เอาละครับแพ้ชนะไม่รู้เลยครับแต่ว่าสู้ได้ใจอยู่แล้วนะครับ ไม่มีเจ้าไฟแน่ครับทางด้านของเด่นพยัคฆ์ได้ออกแข้งซ้ายลุดเอาแล้วครับแข้งขวามา โอ้โหมาถึงตรงนี้ตื่นเต้นเร้าใจครับ ไปต่อไม่ได้แล้วครับแข้งซ้ายหมัดซ้ายครับเด่นพยัคฆ์ นักชกรุ่นน้องก็จริงแหละครับแต่ว่านิ่งมากๆครับ
ยาวไปยาวไปครับแฟนๆนี่คือของดีครับที่คุณสมหมายสกุลเมตตาจัดมาให้ครับทุกๆปี จัดไปซ้าย ว่าไงว่าไงครับทางด้านของมงคลแก้วคืนไม่คืนคืนไม่คืนขวา คนละดอกคนละทีอ้าว น้องมาพี่สวนครับพี่สวนน้องคืนไม่คืน ออกไม่ออกออกไม่ออกคุณวินโอ้โห หมัดซ้ายกับฮุกซ้ายแลกกันครับ
มาวิ่งเข้าไปชนแข้งนะครับอาจังหวะแข้งขวานะครับมงคลแก้ว สาดเข้าไปครับมาเติมเกมลุกแบบต่อเนื่อง ยกนี้นะครับยกสำคัญโอ้ยซ้ายโจโจมครับเข้าไปเข้าในเอาแล้วตี มาล็อกในกระชากตี มากองเชียร์ เริ่มลุ้นกันแล้วครับหมดยก
หมดยกที่3
ตามกันต่อนะครับ
ตามมาต่อครับในยกที่ 4ครับคู่เอกศึกมวยไทยพลังมิตรยกช่วงที่2ครับ
ยังทันกันดีเหลือเกินครับ 3ยกที่ผ่านมา ตามต่อนะครับยกที่
แดงเด่นพยัคฆ์น้ำเงินมงคลแก้วครับ
4 ดูว่าจะสุดที่ตรงไหนครับจบแบบไหนจบอย่างไรเก่งเล็กเก่งใหญ่ครับ
ตามเกมยกที่4 กันต่อครับ
เนี่ยครับสู้กันต้องบอกว่าได้ใจท่านผู้ชมแล้วครับส่งทุกท่านนอนหลับฝันดีสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ เอาละครับแข้งซ้ายมาเด่นพยัคฆ์แข้งขวาติดบัง มงคลแก้วครับ นักชกรุ่นพี่เอาละครับมาฮุกซ้ายครับแข้งขวาลำตัวโอ้โห เจอช็อตนี้เข้าไปครับเสียรางวัลเลยครับมงคลแก้ว
มาสู้ด้วยประสบการณ์นะครับตอนนี้มงคลแก้ว บุกเข้าไปนะครับ เขาเรียกว่าเก๋าบทสดไออยู่ กระโจนโอ้ยเข่าขวานะครับมาแทงเข้าไปครับเติมเกมลุกครับเข้าขวา มาแข้งขวามาขวายาวขวายาวมาตอนนี้ ขวายาว
ใครไม่ติดตามดูนี่เสียท่าแย่นะครับคู่นี้เอาละครับ อะไรที่แน่ๆมันก็ไม่แน่นะครับเรื่องหมัดมวยครับ ไม่มีอะไรรู้ก่อนการชูมือ วิเคราะห์วิจารณ์ได้หมดครับแต่ว่าดูอาวุธครับ ดูอาวุธดูลูกเพียรลูกพยายามครับ
โอ้โหดูแล้วครับท่านผู้ชมลูกกันลูกแก้แล้วครับ เด่นพยัคฆ์ก็กันได้ดีครับมงคลแก้วก็พยายามที่จะแก้แหละครับแข้งขวา ถึงอาวุธถึงใจจริงๆครับต้องบอกว่าบีบหัวใจท่านผู้ชมอย่างยิ่งเลยครับแข้งขวาใส่เข้าไปหมัดขวา โอ้โห สุดๆไปเลยครับ
ทะลุองศาเดือดไปแล้วครับคู่นี้ เอาละครับ เอาละครับทีมงานครับจากลุงเทคโน หลังมุมแดงนั้นเสียเดชครับนำทีมมาวางขวาไป เอาละครับ โดนเข้าไปบ้างแล้วครับรุ่นน้องอย่าง เด่นพยัคฆ์โดนขวาแล้วพยายามคืนซ้าย โอ้โห ถ้าเป็นภาษามวยกันนู่นครับโค้งสุดท้าย ศาลฎีกาช็อตต่อช็อตหรือเปล่าครับ
โอ้โหแข้งขวาครับจัดไป3แข้ง ซ้ายมายังซ้ายมาหรือยังเด่นพยัคฆ์เอาดูแข้งซ้าย ตอนนี้ต้องเป็นการเปลี่ยนเสิร์ฟแล้วครับเปลี่ยนเสิร์ฟแล้วแบบเด่นพยัคฆ์บุกเข้าไปครับเป็นฝ่ายเดินเข้าหาแล้วซ้ายซ้าย
โอ้โหถ้าเป็นภาษามวยก็โคตรมันเลยครับ มือทีกูทีครับคนละแข้งเอา ว่าไป ลูกผู้ชายครับจบแล้วจบกันไม่มีอะไรค้างคาใจ ใส่ให้เต็มแม็กเอาใส่ให้เต็มแม็กครับ มีอะไรงัดออกมาคุณพิสิทธิ์
ทีต่อทีตาต่อตานะครับฟันออกไปแข้งขวามงคลแก้วเอาละครับโอ้โหตื่นเต้นเร้าใจจริงๆครับคู่ปิดท้ายของเราในวันนี้นะครับขยับเข้าไปครับเด่นพยัคฆ์ ออกไม่ออกครับซ้ายออกไม่ออกแข้งซ้ายคืนไม่คืนครับแม่ ช่วงท้ายแข้งขวาคืนไป
หมดยกที่ 4
หมดยกที่ 4ครับพักก่อนเดี๋ยว
มงคลแก้วส.สมหมายในน้ำหนักพิกัด
ตามต่อครับในยกที่ 5ครับยกสุดท้ายครับคู่เอกช่วงที่2ศึกมวยไทยพันธมิตรครับ
133 ปอนด์ ติดตามชมกันครับ
แดงเด่นพยัคฆ์น้ำเงินมงคลแก้วครับ
3 นาทีที่เหลือครับเอาแล้วครับ
ยกที่5ครับยกสุดท้ายครับ
3 นาทีที่เหลือ มันต้องมีอะไรสักอย่างนะ ชีวิตของการต่อสู้บนสังเวียนเลือดนะ ลูกผู้ชายใส่ให้เต็มที่ จงเชื่อมั่นศรัทธาที่ตัวตนนะ ทำได้ทำไป แข้งเดียวดอกเดียวอาจจะเปลี่ยนชี วิตได้นะครับ
มาจังหวะแข้งซ้ายครับเด่นพยัคฆ์ตอนนี้เปลี่ยนแสกครับปักด้วยศอกเอ้ามาคนของมงคลแก้วครับต้องต้านให้อยู่นะครับมาในช่วงนาทีนี้นะครับเกมระทึกเลยทีเดียว ซ้ายเด่นพยัคฆ์ซ้ายมาซ้าย มากองเชียร์ก็รอเชียร์อยู่นะครับ มงคลแก้วเอาบังให้มิดบังให้อยู่โอ้ยมาออกแข้งได้สวยงามครับ
ไม่มีอะไรอร่อยเกินมวยไทยแล้วนะครับแบบนี้ เหยาะนิดปรุงหน่อยครับ เมนูมื้อดึกแล้วคุณประสิทธิ์ตอนนี้จะ5 ทุ่มแล้วอ้าวยังอร่อยเหาะกันอยู่เลยยังอร่อยเหาะกันอยู่เลย
โอ้ลืมง่วงมาเลยครับ ไม่ง่วงไม่เหงาแล้วครับ แข้งซ้ายใส่เข้าไปหมัดซ้ายเติมเข้าไป เชื่อว่าน่าจะถึงวินาทีสุดท้ายแล้วครับหมัดซ้ายครับมาเด้งตีเข่าขวาโอ้โห ต้องชื่นชมก็เลยครับ ชื่นชมหัวหน้าคณะทั้งสองค่ายเลยครับชื่นชมนักมวยทั้งคู่ด้วยคุณเจ้า
แน่นอนครับแฟนๆจดจำชื่อแน่นอนครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวเหนือพี่น้องชาวเจียงไฮ้ สุดๆไปเลยสุดๆไปเลยเอาบินให้หมดบินให้หมดครับบินให้หมดหน้าตักเลยคุณเมื่อกี้
มาเกมตรงนี้นะครับโอ้ย ต่อยกันมันเลยทีเดียวครับเอาจังหวะตั้งกำแพงหน้าไว้ครับเอ้าโอ้โห มาชูดเข้าโกครับมงคลแก้ว
เอาละครับมาโค้งสุดท้ายครับ เอาให้สุดไปเลยครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับสุดไปเลยครับ หมัดซ้ายมาเด่นพยัคฆ์ โอ้โหเนี่ยครับตวัดด้วยแข้งซ้ายจิ้มด้วยแข้งขวามา
โอ้
คนละทีนะครับ
อยู่ในความทรงจำแน่นอนครับแบบนี้ เอาครับไม่เสียของครับ แพ้ชนะไม่รู้แต่ว่าได้หัวใจพูดใหญ่ โอ้โหลงโทษลูกนี้ครับมงคลแก้วพาเข้าเชือก ดันขวางหน้าแล้วมองหน้าน้องนิดนึง
โอ
โอ้
ยันหยดสุดท้ายแล้วครับคุณเจ้าชาย
ย อย่างที่เรียนไว้ครับยังไงก็ต้องถึงศาลฎีกาครับคู่นี้ถึงศาลฎีกาเดี๋ยวดูท่าจบครับจะจบแบบไหนครับ อีกนิดเดียวปีเล่นกองรัว ลงล่าง
จังหวะเสียหลักนะครับ ดอกนี้นะครับ ดูครับแข้งซ้าย เริ่มที่จะ ติดติดขัดขัดหมด
หมดยกที่5 ครับยกสุดท้ายครับเดี๋ยวเรากรรมการรวบรวมคะแนนแล้วก็ชูมืออย่างเป็น
ยกสุดท้ายนะครับต่อยกันมัน มากๆเลยทีเดียวครับ
พี่น้องชาวเชียงรายครับปรบมือดังๆให้กับทั้งคู่เลยครับสนุกจริงๆครับสุดยอดครับ
ทางการครับ
เอาละครับให้คะแนนด้านล่าง3ท่านนะครับชัดชัยเพิ่มเพียรครับ มาที่วีรพงษ์แก้วจันทร์ครับคะแนนไปที่2ของกรรมการให้คะแนนนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยเกียรติศักดิ์ห้วยหงทองครับเกียรติพงษ์นะครับเกียรติพงษ์ครับ
กรรมการรวบรวมคะแนนแล้วก็ชูไป
คะแนนแล้วก็ชูมือเป็นทางด้าน
มงคลแก้ว
มุมน้ำเงินครับเป็นมงคลแก้วสอสมหมายครับ
ของมงคลแก้วสอสมหมายหัวหน้าจองของคุณเวกกี้นะครับ
เอาชนะคะแนนทางด้านของเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทองครับคู่เอกช่วงที่ 2 ศึกมวยไทยพันธมิตรครับ
ชนะคะแนนไปครับมงคลแก้วสอสมหมาย แฟนๆอย่าลืมติดตามชมนะครับ